ในปี 2023 ครับ เราเห็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ Generative AI หรือว่า Gen AI กันเยอะมากนะครับ จนเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยแห่ง AI เลยก็ว่าได้ครับ และในช่วงที่ AI กำลังถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว นอกจากจะถูกพัฒนาในส่วนของความสามารถที่ทำให้โอ้ดีวันดีคืนแล้วนะครับ ยังถูกพัฒนาให้ตัว Output หรือว่าผลลัพธ์เนี่ยมีคุณภาพออกมาในระดับที่ใช้ได้จริง แล้วก็เชื่อถือได้ทำให้ตัว AI หลายตัวถูกนำไปใช้งานในอุตสาหกรรมต่างๆครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในปี 2024 นี้ AI จะเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆ ได้ยังไงบ้างครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณภูนศิลป์เพ่งสมบูรณ์ครับ Assistant Vice President Fund Management Group จาก BBLAM ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเจนะฮะ คุณเจครับวันนี้ผมมีtopic เรื่องเทคโนโลยี AI กับอุตสาหกรรมต่างๆ อยากพูดคุยกับคุณภูนศิลป์ครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในปี 2024 นี้นะครับเราน่าจะได้เห็นการนำมาใช้งานของ AI ในอุตสาหกรรมต่างๆ มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของgenerative AI ที่มันพัฒนาดีวันดีคืนแบบนี้นะครับ หลังจากที่ปีก่อนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะยังทดสอบอยู่ในช่วง test field แต่ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการออกมาใช้งานกันจริงจังมากขึ้นนะครับ เช่นที่เราอาจจะเห็นกันบ่อยๆ ก็น่าจะเป็นเทคโนโลยี generative AI อย่าง text to image นะครับที่มันจะช่วย generate ภาพจากตัวหนังสือขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นผู้ช่วยส่วนตัวอย่าง Google Bard นะครับที่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Google Gemini ละ ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้เราลดขั้นตอนการทำงานหรืออะไรบางอย่างลงไปได้เยอะเลยนะครับ อย่างเช่นการทำงานของผมที่เป็นสายอาชีพการลงทุนนะครับ AI เนี่ยสามารถรวบรวมไอเดียที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนที่เราสนใจ ว่ามันมีประเด็นอะไรที่ควรติดตามบ้างในช่วงนี้นะครับ หรือว่าในทางกลับกันเราอาจจะมีปัจจัยที่เรารับรู้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญต่อการลงทุนอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากจะได้รายละเอียดข้อมูลเชิงลึกในปัจจัยดังกล่าวมากขึ้นนะครับ AI มันก็จะสามารถช่วยสนับสนุนข้อมูลที่มีประโยชน์กับเราได้นะครับ เรียกได้ว่า AI เนี่ยสามารถช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ได้ละทิ้งความเป็นตัวตนแล้วก็สไตล์การทำงานของเราไปครับ
งั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าในแต่ละอุตสาหกรรมจะมีการนำ AI เข้ามาใช้ทำงานในส่วนไหนอะไรบ้างนะครับ และจะมีความน่าเชื่อถือหรือว่าประสิทธิภาพอย่างไร เริ่มจากอะไรใกล้ๆตัวกันก่อนเลยครับ เช่นเรื่องสุขภาพ ทุกวันนี้ Health Tech มาแรงนะฮะเราจะเห็นเทคโนโลยีเริ่มเข้ามามีบทบาทในการดูแลสุขภาพมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับก็ใกล้ตัวดีนะครับอันนี้แล้วก็น่าจะได้เห็นกันเยอะมากขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าในวงการแพทย์เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นส่วนที่มันมีความ complex แล้วก็ต้องใช้ความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับในเรื่องของผลลัพธ์นะครับเพราะว่าเรื่องของ healthcare เนี่ยมันเป็นเรื่องของการรักษาการดูแลสุขภาพ แล้วก็ชีวิตของคนไข้นะครับซึ่ง critical แล้วก็สำคัญมากนะครับโดยในปี 2023 นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับทดสอบที่มันใช้กันอยู่นะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มันนิ่งแล้วก็ดีมากพอที่จะใช้ได้จริงนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยส่วนที่จะได้เห็นแน่ๆ น่าจะเป็นส่วนของการ organize ข้อมูลทางการแพทย์นะครับโดยการนำมาช่วยลดภาระการบริหารข้อมูลต่างๆ ของบุคลากรทางการแพทย์นะครับอันก็จะช่วยให้ ทางแพทย์เนี่ยค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลคนไข้ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เรามองว่ามีสิทธิ์นำมาใช้เป็นอันดับแรก แล้วก็ในส่วนของพวกตัวแทนศูนย์บริการดูแลสุขภาพต่างๆ ตรงนี้น่าจะช่วยให้องค์กรมีการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
โอ้โฮดีเลยนะฮะแล้วก็น่าสนใจมากครับแบบนี้เหล่าแพทย์ก็น่าจะลดเรื่องของการอ่านข้อมูลเยอะๆลงไปบ้างนะครับจากเดิมที่ปกติบุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานกันหนักอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็น่าจะช่วยทำให้ workflow ทำงานได้ไหลลื่นแล้วก็สะดวกกว่าเดิมซึ่งผมก็คิดว่าถ้านำมาช่วยในระดับบุคคลทั่วไปการ train ข้อมูล AI ให้เข้าใจความผิดปกติของร่างกายหรือว่าโรคภัยต่างๆแล้วก็นำมา track อาการหรือว่าความผิดปกติแล้วทำเป็นเครื่องมือใช้งานง่ายๆแบบเป็นแอปบนมือถืออะไรแบบนี้ก็น่าสนใจนะฮะ
ครับจริงๆ เครื่องมือพวกวิเคราะห์พื้นฐานแบบนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันก็พอมีบ้างนะครับแต่ว่าการจะเข้ามาของgenerative AI ที่จะช่วยให้การวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละตัวบุคคลทำได้เข้าถึงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ personalize น่าจะถูกนำมาใช้งานในหลายด้านเลยนะครับก็อีกด้านหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีสิทธิ์ถูกนำมาใช้จนเป็นปกติแน่ๆก็น่าจะเป็นเรื่องของวงการการศึกษานะครับที่ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าในเมื่อ AI มันสามารถจัดการข้อมูลให้ตรงกับตัวบุคคลหรือก็คือการ personalize แบบนั้นมันเป็นไปได้แล้วนะครับเช่นการใช้ AI กับการวางแผนโครงสร้างหลักสูตรการสอนเป็นรายบุคคลนะครับมีการเจาะไปที่ตัวบุคคลว่าคนนี้มีจุดที่ต้องปรับปรุงอะไรแล้วก็ต้องเรียนรู้เน้นไปที่เรื่องใดบ้างนะครับตรงนี้มันก็จะช่วยให้นักเรียนได้ประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ตรงจุดที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับก็ทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกขั้นนะครับถือว่ามันเป็นการยกระดับการศึกษาเป็น S curve ใหม่ได้เลยนะครับ
จริงเลยครับแต่ว่าก็ดูแล้วว่ากว่าที่จะกลายเป็นหนึ่งในระบบของการศึกษานี่ก็น่าจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับเพราะว่าการประมวลผลหรือว่าการวิเคราะห์กันก็ยังต้องใช้แรงทรัพยากรที่หนักอยู่แล้วก็กว่าจะเปลี่ยนผ่านระบบได้เราก็ต้องอาจจะมีเทคโนโลยีมารองรับที่พร้อมกว่านี้นะฮะ
ครับเห็นด้วยครับก็การจะวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเล็กน้อยหรือว่ามหาศาลก็ตามเนี่ยสุดท้ายแล้วด้านหลังล้วนเป็น math ทั้งนั้นนะครับซึ่งการคำนวณข้อมูลพวกนี้มันต้องใช้แรงใช้กำลังการประมวลผลที่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะประมวลผลกันผ่านเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการต่างๆนะครับเช่นของ Google ก็มี Gemini นะครับของ OpenAI ก็มี GPT ดังนั้นเนี่ยกว่าเขาจะสามารถ localize ขนาดที่สามารถใช้ได้กับทุกโรงเรียนหรือว่าทุกภาคส่วนเนี่ยก็คิดว่ายังต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าผมว่าในระดับธุรกิจเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์มาไวพอสมควรเพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องของการแข่งขันละเช่นในวงการการเงินที่มีแต่ตัวเลขนะครับอย่างวงการ Financial ก็สามารถนำ generative AI เข้ามาใช้งานด้วยเช่นกันนะครับเช่น ระบบ Anomaly Detection ที่มีการใช้ AI ช่วยตรวจสอบการฉ้อโกง แล้วก็การทำบัญชีที่ผิดแปลกจากปกตินะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการนำมาใช้งานในเชิงธุรกิจนำมาวิเคราะห์ยอดขายข้อมูลที่มีเพื่อทำกลยุทธ์การตลาดนะครับ ซึ่งในยุคที่ AI เนี่ยการคาดเดาข้อมูลล่วงหน้า หรือการถือข้อมูลก็ยังเป็นอะไรที่ทรงพลังอยู่เช่นเดิมครับ
เข้าใจแล้วครับ อย่างที่เขาพูดกันนะครับว่า Data คือสิ่งที่มีราคาแพงมากที่สุด ไม่ว่าจะยุคไหนเจนไหน ใครที่มีข้อมูลมากกว่ากัน คนนั้นได้เปรียบเช่นเดิมนะฮะ
ครับเห็นด้วยครับอันนี้ซึ่งโลกของข้อมูลปกติมันก็ทรงพลังอยู่แล้วนะครับ พอมี generative AI เข้ามา มันก็ทำให้สมองกลเนี่ยตัดสินใจได้แม่นยำมากขึ้นจากข้อมูลที่มันสอนมาแล้วนะครับ อย่างล่าสุดที่ผมว่าน่าสนใจมาก แล้วก็น่าจะเป็น AI ในกลุ่มเทคโนโลยีวงการรถยนต์นะครับที่อาจจะดูไม่ได้หวือหวา หรือว่าดูก้าวกระโดดมากในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าเรามาลองดูดีๆเนี่ยเทคโนโลยีอย่าง self driving ที่มีการนำ AI แล้วก็ machine learning เข้ามาช่วยในเรื่องการตัดสินใจเนี่ยก็เริ่มมีการถูกปรับปรุงให้ AI เข้ามาควบคุมรถยนต์มากขึ้นเช่นกันนะครับ อย่างล่าสุดระบบ FSD นะครับหรือว่า Full Self Driving ของ Tesla เองเนี่ยเขาก็ยังนำ AI มาใช้แทนการควบคุมรถทั้งหมดนะครับ โดยการให้ระบบ Neural Net นะครับเรียนรู้เหตุการณ์การขับรถเป็นหลักๆ ล้านล้านคลิปเลยนะครับ เพื่อช่วยให้การตัดสินใจในการขับรถเนี่ยมันเก่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันยังเป็นการนำมาแทนที่การให้มนุษย์เขียน logic อย่างที่เคยใช้ในรุ่นก่อนๆอีกนะครับ ซึ่งเทรนด์ตรงนี้เนี่ยจะได้เห็นอะไรแบบนี้ในวงการรถยนต์ในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าน่าจะมีให้เห็นกันอีกเยอะขึ้นเลยครับ
ถือว่าล้ำมากแล้วก็ล้ำขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แปลว่า AI พัฒนามาอยู่ในระดับที่นักพัฒนาไว้วางใจให้นำมาควบคุมรถยนต์แทนที่มนุษย์แบบเกือบจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แล้วแบบนี้ในระดับอุตสาหกรรมการผลิตที่ปกติมีหุ่นยนต์หรือว่าแขนกลคอยผลิตแทนมนุษย์เพื่อลดความเสี่ยงในการทำงาน จะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงไหมครับ เพราะว่าปกติก็ต้องใช้มนุษย์จริงๆในการควบคุมแล้วก็สอดส่องอยู่ด้วยครับ
ในภาคฝั่งการผลิตเนี่ยแน่นอนว่าการมี AI เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนอกจากจะทำให้ทุ่นแรงมนุษย์แล้วนะครับมันยังช่วยในเรื่องการตัดสินใจในกระบวนการผลิตได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับมากกว่าการใช้หุ่นยนต์แบบเดิมๆด้วยที่เดิมๆเนี่ยใช้โปรแกรมขึ้นมาทำสิ่งเดียวกันซ้ำๆนะครับซึ่งหัวใจของ AI แล้วก็ Machine Learning ในยุคใหม่เนี่ยก็คือการเข้าใจตรรกะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็สามารถตัดสินใจตามลำดับขั้นตอนที่ปกติแล้วนะครับจะเป็นมนุษย์ตัดสินใจพอให้ AI มาช่วยตัดสินใจอะไรอีกอย่างที่มันมีความซับซ้อนแทนแล้วก็จะได้ไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ตลอดเวลานะครับโดยจริงๆเรื่องนี้นะครับก็กำลังถูกต่อยอดไปยังวงการขนส่งแล้วก็โลจิสติกค่อนข้างมากด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งสินค้าแล้วก็จัดสินค้าในคลังยาวไปถึงการส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับก็มีแนวโน้มที่จะลดการพึ่งพาของมนุษย์แล้วก็ใช้หุ่นยนต์ AI เข้ามาทำหน้าที่แทนมากขึ้นนะครับโดยมนุษย์เองเนี่ยก็อาจจะทำหน้าที่เป็นเพียง การสอนให้ระบบเข้าใจว่าหากเราจะตัดสินใจแบบนี้แบบนั้นตรงนี้ก็จะช่วยลดแรงพึ่งพาจากแรงงานมนุษย์ลงไปได้เยอะเลยครับ
ครับในเมื่อแนวโน้มของ AI น่าจะเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรามากขึ้นนะฮะแล้วสำหรับนักลงทุนถือว่าเป็นโอกาสไหมครับ
ครับก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจจะลงทุนในธุรกิจที่มีแนวโน้มเติบโตเด่นแบบนี้นะครับทาง BBLAM ก็มีกองทุนที่น่าสนใจมาแนะนำ2กลุ่มกองทุนนะครับกลุ่มแรกก็คือ B Innotech แล้วก็กองทุนที่ลดภาษีอย่าง B Innotech RMF แล้วก็ B Innotech SSF นะครับก็จะเน้นลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีนะครับซึ่งตอนนี้มีแนวโน้มเติบโตสูงมากนะครับแล้วก็อีกกลุ่มกองทุนนะครับก็คือ B Future นะครับแล้วก็มีกองทุนประหยัดภาษีอย่าง B Future RMF แล้วก็ B Future SSF นะครับที่จะเน้นลงทุนในธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากเทรนด์ธุรกิจใหม่ๆในอนาคตโดยเฉพาะเรื่อง AI ครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับ แบบนี้ทุกคนพอจะเห็นโอกาสในการลงทุนในแต่ละอุตสาหกรรมกันบ้างไหมครับ ถ้าสนใจในการลงทุนนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ครับ ที่ Line Official Account @bblam หรือว่าเลือกลงทุนได้ด้วยตนเองง่ายๆเลยครับ ผ่าน BF Fund Trading Application เพื่อการลงทุนในกองทุนของ BBLAM ครับ คลิปนี้แน่นอนครับ ต้องขอขอบคุณคุณภูนศิลป์เพ่งสมบูรณ์ครับ Assistant Vice President Fund Management Group BBLAM ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแบไต๋ครับ 3 วิธีง่ายๆ ที่ทำให้คุณไม่พลาดข้อมูลการลงทุนจาก Funds for Fun ครับ